สวัสดีครับ วันนี้วัน พุธที่ 13 เดือน
พฤษภา
พฤษภาธมินเอ้ยพฤษภาคม
พฤษภาคม
ปี 63 นะครับ มีวันนี้ออกเลย นี่มี X2 นะครับ เราขึ้นภาคใหม่ละ X2 อันนี้ X2 BT 01 อันนี้คือขีด1แล้วก็เดี๋ยว อันนี้คือขีดเดี๋ยวออมนี่ก่อน อันนี้คือขีด2นี่ขีด2นะครับ อันนี้ขีด1เดี๋ยวพี่มันจะรีวิว เราจะมารีวิวขีด1กันก่อน นี่พี่คลี่ให้ดูแล้วนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ที่พี่ทำเอียงๆไว้เนี่ยก็คือคลิปที่แล้วอ่ะขีด1พี่บอกไปแล้วว่า มีตัวเก่งๆอยู่9ใบ เดี๋ยวคราวนี้เรามาจะดูรายละเอียด เรามาดูละเอียดทุกใบเลยดีกว่าเริ่มจากใบนี้ก่อนเลยไหม หน้ากล่องเป็นฟอยล์1ใบนะครับ
ใบ
เดี๋ยวพี่จะเขย่าฟอยล์ให้ดูอ๋อเดี๋ยวพอแกะมาเนี่ยหลังกล่องจะมีสุ่มมานะครับ น
กล่องนี้สุ่มได้
ี่กล่องนี้สุ่มได้ตัวนี้ เดี๋ยวพี่จะแกะทั้งตั้นนะเป็นคลิปที่3ตั้นหนึ่งอาจจะได้ตัวอะไรบ้างขาตั้นเลย อ่ะ
สวยงามมากครับใบนี้เราก็อธิบายไปแล้วในคลิปที่แล้วคลิปก่อนหน้านี้
คลิปที่แล้วนะงั้นเราก็จะให้ดูเฉยๆ
ครับผม
ก็ดู skill ไป ผ่าน คลิปที่แล้วไปดูเอานะ ใบเนี้ยที่พี่เอียงไว้ถ้าใบไหนไม่อ่านแสดงว่าอ่านไปแล้วนะเก่งมาก
ใบนี้ก็อ่านไปแล้วเก่งมากเหมือนกัน คือเป็นสายอาโทราเก่งที่สุดก็คือชุดนี้ละ ถ้าเป็นสายอาโทราสายแจ็ค
ผ่าน
อันนี้ก็มังกรสุริยันใบเนี้ยตอนนี้จะยังไม่เก่งเท่าไหร่ คือมันเอาไปเล่นกับของเก่าถูกไหมแต่ว่าอันนี้บอกไปแล้ว
บอกไปแล้ว
แล้วชุดต่อไป SS เนี่ย X2 SS เนี่ยมันจะมีตัวโคตรเก่งมาเล่นกับตัวนี้
เตรียมซื้อรอไว้ได้เลยผ่าน
เตรียมซื้อไปรอได้เลย แล้วอันนี้คือซื้อ2ชุดเล่นได้เลยนะ ซื้อชุดนี้แล้วไปซื้อ SS เล่นได้เลย
อ๋อไม่ต้องพึ่งชุดอื่นเลยเหรอ
ใช่เก่งเลย เพราะเขาจะรีของเก่ามาให้ด้วย
ต่อไป
ใบนี้นะเป็นใบนี้เรายังไม่ได้บอก ใบนี้คือแจ็คไนท์กันเซน กวางการนี้ทำ monster ที่เขาว่าแจ็คไนท์นี้ชื่อการไม่เกิน1ใบมือ3เราจะจ่าย1 gauge เป็น call cost เมื่อการนี้เข้าสู่สนามนำการ์ดบริสุทธิ์จากกองการ์ดเราเข้าสู่ soul ของการนี้ สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตของเรา2หน่วย และการนี้จะรับ penetrate และ double attack จนจบ turn มีความสามารถ soul guard
ก็เอาเลือดเราไปแลก
แลกไปเรื่อยเพื่อตีได้แรงขึ้นตีได้ดีขึ้น
เลือดเราเหลือ2ก็ลดไปเลยตายแปว
ครับ ต่อไปมังกรสุริยัน overturn เบลดากอน
ไอ ตากล้องมันชอบทำเสียงอะไรแต่ดัน
<laughs>
อ่ะเบาดากอน
ขอนะนำการ์ดบริสุทธิ์จากกองการ์ดเราเข้าสู่ soul ของการนี้และจ่าย2 gauge เมื่อการนี้โจมตีนำการ์ดบริสุทธิ์จากกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge และการ์ดบนสามเราได้รับ power บวก 5,000 จนจบ turn เลือกได้แค่ใบเดียวนะ แล้วก็ overturn จ่ายพลังชีวิต1หน่วยในระหว่าง Final Phase ของเรา call monster ไม้ตายจากกองเราไม่เกิน1ใบโดยจ่าย call cost และสับกองการ์ดเรามี penetrate และ soul guard อันนี้ก็จะเป็นตัวที่มาเสริมกับภาค SS
<coughs> ผ่าน นะผ่านยัง
ผ่าน
นี่เขาให้มาอย่างละใบนะครับถ้าเป็น BT เนี่ย จะให้อย่างละใบต่อไป
ต่อไปเป็นจิตรกรแห่งละครเงา COS Oliva เป็นสาย Shadow Shade นะสายเสริมสายเก่านำการนี้จากมือเราเข้าสู่ soul ของ
เสริมเวอร์อะไร
Shadow Shade เบอร์3เป็น Magic World สาย Shadow Shade
เมจิก นะครับ ไม่ใช่โรคร้ายนะ
ไม่ใช่ครับ
Shadow Shade
เมื่อ monster Shadow Shade ที่มีการนี้อยู่ใน soul โจมตี การนั้นได้รับ power บวก 3,000 Penetrate และ Double Attack จนจบ turn และก็ในระหว่าง turn ของคู่แข่งเมื่อการ์ดนี้ใน soul ถูกส่งลงช่อง drop นำการ์ดบริสุทธิ์จากกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge และเราได้รับพลังชีวิตเพิ่ม1หน่วยและจั่วการ์ด1ใบ ก็เป็นการ์ดสารพัดประโยชน์ของสาย
ก็
Shadow Shade
เดี๋ยวพี่จะแยก world นะแต่ว่า ไม่รู้จะเสร็จวันไหน
ครับ
นั่งตัดสินใจก่อน ข้างล่างนะครับจะซื้อชุดพวกนี้ก็ลิงก์ข้างล่างพี่ทิ้งไว้นะครับ
ต่อ ครับต่อไปเกาะชั้นนอกเพื่อการเคลื่อนที่เร็วไท ดาซาบลังกาเป็น Brave Machine Crew Shipper ขอคอนนะครับนำ Crew Shipper มาสามเรา1ใบเข้าสู่ soul การนี้และจ่าย1 gauge Crew Shipper ที่มีไซส์ดังเดิมเป็น1ทุกใบใน3เราไซส์ลดลง1 Counter Active ระหว่าง Attack Phase เราสามารถ call Crew Trooper จาก soul การนี้1ใบโดยไม่ต้องจ่าย call cost เพื่อนำการนี้กลับขึ้นมือ ก็เอาไว้เล่นกับเรือ Overturn เรือรบ Overturn ของชุด
ต่อไป
CBT ต่อไปนะครับมังกรเทพสุริยันขอบฟ้าเสกโนวาเนี่ยใบเนี้ยอ่านไปแล้วบอกไปแล้วเป็น
เอาดูภาพไปดูเฉยเก่งมาก
ใบที่เก่ง เก่งมาก
ผ่าน
ต่อไปนะครับ
นี่วันนี้เรามีสาวน้อยมาให้กำลังใจเนี่ย นี่ <laughs> เดี๋ยวคอมเมนต์มาขอว้าวอีกว่า เดี๋ยววัดเรตติ้งกันหน่อยเช็คเรตติ้งกันหน่อย
ใบนั้นแหละใช่
อันนี้ต่อไปนี้นะ
ต่อไป นักดาบแห่งแสงสายฟ้าบินเลียนเรเปียขอคอนนะครับจ่าย1 gauge เมื่อการนี้โจมตีและสร้างความเสียหายใส่มันชีคู่แข่งได้หากเราสวมใส่ item อยู่เราจั่วการ์ด1ใบแล้วก็มี double attack ก็เอาไว้เติม max ก็มี skill ง่ายๆ
เดี๋ยวบอก world ด้วย world อะไร
ครับต่อไปเริ่มตั้งแต่ใบนี้นะ
ต่อไปนี้เราบอก world ด้วย
Dragon World เป็นมังกรเกาะเด็กด้วยราชันมังกรขาวดรัม SD เป็นโอมิลอด ไม่สามารถ call การ์ดนี้ลงช่องกลางได้ แล้วมีความสามารถเคาน์เตอร์นำการ์ดใบบริสุทธิ์จากกองการ์ดแล้วเข้าสู่ soul ของ monster บนสนามเรา1ใบและทางชีวิตเราได้รับความเสียหาย1หน่วยเราใช้ความสามารถนี้ได้เพียงแค่1 turn ต่อ1ครั้ง ก็เอาไว้เสริมเกาะเสริมการป้องกันก็ได้ไว้เสริมการป้องกันไม่ได้แต่ว่าไว้แบบ เล่นกับ soul ต่อไปนะครับจอมมันผู้ล้มมา7ครั้งแอสโมได
ล้มมา7 ครั้ง
โอมิลอดคอคอสจ่าย 2 gauge
ล้มตรงไหนลุกตรงนั้นครับสุภาษิตจีน
เมื่อการนี้ถูกทำลายสำเร็จดูการ์ดบริสุทธิ์จากกองการ์ดเรา5ใบนำไม่เกิน1ใบจากที่ดูนั้นขึ้นมือเราและนำที่เหลือลงช่อง drop มีความสามารถ move แล้วก็ lifelink 2ครับ
หมดแล้ว
ครับผม
เอาต่อไป
ใบต่อไปนะครับ ผู้ติดตามของมิคาซึจิ กราซาราโบรัส ทันเดอร์ไมพลังเมื่อทางชีวิตคู่แข่งได้รับความเสียหายจากความสามารถของการ์ดเรา ถ้าบนสนามเรามี monster ที่มีคำว่ายามิเกโดในชื่อการ์ดสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่ง1หน่วยได้เราจั่วการ์ด1ใบเช็คความสามารถนี้ได้1 turn ต่อ1ครั้งก็อันนี้ก็เป็นสาย <coughs> เสริม100เอา0ของเก่า ต่อไปนะครับฐานทัพแห่งที่2ของ Dark Hero เป็นการ์ดเซตนะ
อ้าวแล้วฐานแรกอ่ะ
ฐานแรกแตกเลยไม่รู้เหมือนกันฐานแรกหายไปไหนไม่รู้
ฐานนั้น ต่อ
<laughs> item Dark Hero ทุกใบบนสนามเราไม่สามารถถูกทำลายได้ด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งและไม่สามารถนำกลับขึ้นมือได้ด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งและการ์ดเหล่านั้นได้รับ power บวก 2,000 และ defense บวก 2,000 เมื่อ monster Dark Hero เข้าสู่สนามเรา นำการ์ดใบบริสุทธิ์จากกองการ์ดแล้วเข้าสู่ช่อง gauge และเราจะรับพลังชีวิตเพิ่ม1หน่วยเราใช้ความสามารถนี้ได้1ครั้งต่อ1 turn จบครับ ต่อไป
หล่นซะเลย
อ้าวร่วงเลย
ฉะนั้น
Dragon Arm ซอบิทอันนี้เป็น Dragon Arm ก็จะเสริมสายแจ็คไนท์
เราไม่มีคลิปนี้ไม่จะต่อเราใช้เอฟเฟกต์เราเองนะครับ
เมื่อการนี้เข้าสู่ soul ของ Neo Dragon หรือพวกแจ็คไนท์ต่างๆเนี่ยจากบนสนามบนมือหรือจากกองการ์ดการนั้นได้รับ power บวก 4,000 และ Double Attack จนจบ turn เมื่อการนี้อยู่ใน soul ของ Neo Dragon บนสนามเราถูกนำลงช่อง drop เราสามารถจ่ายพลังชีวิต1หน่วยเพื่อนำ item ไม่เกิน1ใบจากกองการ์ดเราขึ้นมือและสับกองการ์ดเราและมีความสามารถ Cross Knight
โอ้โหพี่บอกเลยว่า BT เนี่ยอ่านทุกใบเนี่ยสนุกเหลือเกินเมื่อยเหลือเกิน
<laughs> ต่อไป
แต่นั้น
อัศวินแห่งแดนชำระกำเนิดใหม่ Holy Grave Dragon ความสามารถนะครับไม่สามารถ call การ์ดนี้ลงช่องกลางได้ เมื่อการ์ดนี้ถูกทำลายสำเร็จด้วยความสามารถของการ์ดระหว่าง Attack Phase จั่วการ์ด1ใบ มังกรกอเรที่มีการ์ดนี้อยู่ใน soul ได้รับ Counter Attack
แต่กล้องมันลำเว้ยเมื่อกี้เนี่ยจะหันกล้องไปถ่ายแล้ว
แข็งแกร่ง
ต่อไป
ต่อไปเมราเบตอินาซึมะ เมื่อการนี้ link attack เลือกมังกรสุริยันหรือกองทัพจักรพรรดิสายฟ้าบนสนามเรา1ใบและการนั้นได้รับ double attack จนจบ turn เราใช้ความสามารถนี้ได้เพียงแค่1ครั้งต่อ1 turn
ต่อไป
ต่อไปดิสโซโทโนเมีย รายการนี้ได้เมื่อบนสนามเรามีโรคร้ายอยู่เท่านั้น cast cost จ่าย1 gauge counter การทุกใบบนสนามคู่แข่งได้รับ critical -1จนจบ turn เมื่อเริ่มต้น turn ของเราหากการนี้อยู่ใน soul ของโรคร้ายเราได้รับพลังชีวิตเพิ่มขึ้น1หน่วย ก็เอาไว้ใช้เป็นการที่ลบคีย์คู่ต่อสู้ก็ได้เอาไว้ยื้อเกมหรือว่าจะ ถ้าอยู่ใน soul ก็ได้พลังชีวิตเพิ่มขึ้น
ก็ยื้อเกมแหละโลกล้ามก็ต้องยื้อเกมแหละ
ครับ ต่อไปเป็นฮีโร่หญิงนักรบเครื่องแบบ China Field call cost นำการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดเราเข้าสู่ soul ของการนี้และจ่าย1 gauge เมื่อการนี้เข้าสู่สนามการ์ดทุกใบบนสนามเราได้รับ power บวก 4,000 จนจบ turn เมื่อการ์ดที่มีคำว่าหน้ากากแวนเทจในชื่อการ์ดโจมตีและทำลาย monster คู่แข่งได้ stand ฮีโร่บนสนามเรา1ใบ
ฮีโร่หญิงฮีโร่ชายอะไรนะนักรบชาย เราจะไม่แย่งผู้หญิงคนเดียวกันใช่ไหมไอ้ฮีโร่หญิงคือเราจะไม่แย่งผู้ชายคนเดียวกัน ถ่ายแดมอ้าวไม่ทำละโอ้โห
ยังมึนๆอยู่
ไม่ถ่ายแดม
ต่อไปเป็น Winning Wing เป็นสายอาทูรา
เฮ้ยรองเท้าใหม่เหรอ
สายอาทูราใช่ครับ
ลองดูสิ
จ่าย1 gauge soul ของ Prism Dragon ในช่องของเราไม่สามารถถูกถอดลงช่อง drop ได้ด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่ง เมื่อเริ่มต้น Attack Phase ของคู่แข่งเราสามารถนำการ์ดนี้บนสนามเราลงช่อง drop เพื่อให้ monster Prism Dragon ในช่องกลางของเรา1ใบได้รับ defense บวก 100,000 จนจบ turn
100,000 อย่ามาตีกูนะ
เลิก
เดี๋ยวเจอตัว Infinity เดี๋ยวก่อน
แต่ว่า <laughs> ตัวเดี๋ยวเจอตัว Infinity
ไอ้ตัวละหมื่นตีไม่เข้าอ่ะตีมาเจ็บเองด้วยป่ะ
ถ้าเกิดมันมีตัวที่เจ็บเองก็จะเจ็บเองด้วย
ว้าว
ต่อไป อัศวินแห่งแดนชำระกำเนิดใหม่ Silver Star Dragon เมื่อการนี้ถูกทำลายสำเร็จด้วยความสามารถของการ์ดเราได้รับพลังชีวิตเพิ่ม1หน่วย มังกรกอเด็กที่มีการนี้ใน soul ได้รับ Penetrate
น้องๆไม่รู้ว่า พี่อ่านไปให้พี่อ่านเร็วๆนี่จะเข้าใจเปล่าไม่รู้นะคอมเมนต์มานะว่าอยากได้แบบไหนพี่ก็ไม่รู้ว่าทางบ้านต้องการแบบไหน
ต่อไปนะครับอัศวินแห่งการชำระกำเนิดใหม่คอสโบดากอนเมื่อการนี้ถูกทำลายสำเร็จด้วยความสามารถการ์ดนำการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge มังกรเกาะเหล็กที่มีการ์ดนี้ใน soul ได้รับ power บวก 2,000 และ defense บวก 2,000เก่งนะเก่งนะตัวนี้
นะ ครึ่งหนึ่งละเก่งใช้ได้ครึ่งแล้วครึ่งแล้วเหลือครึ่ง คิดในแง่ดีเหลือกลางครึ่งยัดเปียด
ต่อไปราย ทางเดียวที่จะหนีให้พ้นความตาย
โอ้
รายการนี้ได้เมื่อ
อย่าตายมากเลยแปรงฟันมาป่ะเนี่ย
<laughs>
น้ำตาย
รายการนี้ได้เมื่อในช่อง drop ของเรามีอัศวินมังกรที่ชื่อไม่ซ้ำกัน3ใบหรือมากกว่าเท่านั้น cast cost จ่าย1 gauge counter ทำลาย monster บนสนามคู่แข่ง1ใบจากนั้นหากช่อง drop ของเรามีอัศวินมังกรที่ชื่อไม่ซ้ำกัน6ใบหรือมากกว่านำการ์ดใบบริสุทธิ์จากกองการ์ดเรา2ใบเข้าสู่ช่อง gauge และได้รับพลังชีวิตเพิ่มขึ้น2หน่วย ต่อไป ดาโกเมโมรี่ดาโกเมโมรี่เครื่องจักรเครื่องระลึกถึงแห่งมังกรเป็นการ์ดเซตนะหากในช่องขวาของเรามี monster ที่มีคำว่าบัตในชื่อการ์ดอยู่ monster ที่มีคำว่าดำหรือเบลดากอนในชื่อการ์ดที่อยู่ในช่องซ้าย ไซส์ลดลง1หากเรามี monster ทั้งในช่องซ้ายและขวา monster ทุกใบบนสนามเราได้รับ power บวก 3,000 และ defense บวก 3,000
เอาไป
ต่อไป แม่มดแห่งความพินาศเดเคที่เดอะ เดวันเชเตอร์
พี่บอลไปทำปกรอเลยดีกว่าไหม
call cost นำจอมเวทบนสนามเรา1ใบเข้าสู่ soul ของการนี้และจ่าย2 gauge สามารถทิ้งจอมเวทจากมือเรา2ใบเพื่อทำลายการ์ดทุกใบบนสนามคู่แข่งเคาน์เตอร์ ในระหว่าง Attack Phase ของเรานำการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดเรา2ใบลงช่อง drop เพื่อ stand การนี้และเราจั่วการ์ด1ใบเราใช้ความสามารถนี้ได้เพียงแค่1ครั้งใน1 turn มี double attack แล้วก็ soul guard
โทษนะครับมาเอาหนังสือนิยายของเล่มที่สั่งไว้
ไงต่อไป
ต่อไปนะครับ
เป็นหนังสือ
ตำรามนตาอัลมาเดลเคาน์เตอร์
นะเอามาเดล
เคาน์เตอร์เราสามารถ rest การนี้เพื่อ call monster 72 เสาหลักจากมือเราไม่เกิน1ใบโดยจ่าย call cost หาก 72 เสาหลักใบอื่นของเราต้องออกจากสนามสามารถนำการ์ดนี้บนสนามเราลงช่อง drop เพื่อให้การนั้นยังคงอยู่ในสนามเราได้ มีแค่ ต่อไปครับ
เอาไปมา
ต่อไปเป็นสาย
โอ้ยดูตัวหนังสือดิ skill เหรอเนี่ย
อาวุธพิเศษไวรัสบัตเตอร์ นำการนี้เข้าสู่ soul ของสมองกลบนสนามเรา หากการนี้อยู่ใน soul ของสมองกลการนั้นไม่สามารถถูกทำลายได้ด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งและ soul ของการนั้นไม่สามารถถูกถอดลงช่อง drop ได้ด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่ง เมื่อการนี้อยู่ใน soul ของสมองกลบนสนามเราถูกทำลายลงช่อง drop ทำลาย monster บนสนามคู่แข่ง1ใบเพื่อให้เราจะได้พลังชีวิตเพิ่มขึ้นเท่ากับจำนวนไซส์ของการ์ดถูกทำลายนั้นก็เก่งเหมือนกันทำลายเขาแล้วก็ได้เพิ่มเลือดเรา
skill เยอะขนาดนี้ต้องเก่งกันมากแล้ววะ
<laughs>
อ่ะ
ต่อไป T18 สเตอร์เจียนชื่อเหมือนปลาเลยนะ
18 ทีหรือ T18
18 T18 เราสามารถ
T18 นะ
call ไอ T18 สเตอร์เจียนได้เพียงแค่1ครั้งใน1 turn เมื่อการนี้เข้าสู่สนามหากเรามีคอสโมดากูนใบอื่นบนสนามดูการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดเรา3ใบนำการ์ด1ใบจากที่ดูนั้นเข้าสู่ช่อง gauge นำคอสโมดากูนไม่เกิน1ใบจากที่ดูนั้นขึ้นมือเราและนำการ์ดที่เหลือเรียงไว้ใบบนสุดของกองการ์ดตามความต้องการของเรา
ก็ดีเหมือนกันนะเลิกแรกๆไว้
ใช่ครับ ต่อไป All Meteor Arm
อันนี้กี่
Asavo Arm
world เนี่ย
อันนี้มีอยู่2 world นะครับ เป็น Star Dragon World กับ
เวลา 2 world บอกด้วย
Legend World เป็น dual card หากการ์ดนี้อยู่ใน soul ของ monster ที่มีคำว่า Zodiac ในชื่อการ์ด monster ทุกใบบนสนามคู่แข่งไม่สามารถ stand ได้ด้วยความสามารถของการ์ด เมื่อการ์ดบนสนามเราถูก rest ด้วยความสามารถของการ์ด หากการ์ดนี้อยู่ใน soul ของ Neo Dragon นำการ์ดบริสุทธิ์จากกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge และสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตแข่ง1หน่วย เราสามารถใช้ความสามารถนี้ได้เพียงแค่1ครั้งใน1 turn และมีความสามารถ Cross Knight
คอสไนท์
Cross Knight ก็คือเอาเข้า soul ของ
คือ
ตัวอยู่ในสนามอะ
อีกทีที่อะไรนะ
เอาเข้า soul ของเพื่อนในสนาม
เอาเข้าโซของเพื่อนในสนามคืออะไรวะ
อยู่เอาใส่เอาเข้า soul เลยเอาเข้ามันไปใน soul เลยอะ
เอาตัวไหนตัวมัน
ตัวมันเองตัวที่มี Cross Knight
ตัวที่มีคอนไนเข้าโซนะ
ครับ
โอเคต่อไปตัวนี้เราได้ ตัวนี้ก็เก่งมากบอกเลยว่าเก่งมาก เราได้อ่านไปเมื่อคลิปที่แล้วเราทำกราฟิกไว้ด้วย
ครับ
ไอ้ดากอนสลอนใช่ไหมตัวนี้
วันนี้ก็ ไม่ใช่ตัวนี้
ผมจำหน้าผิดนะ
ดากอนสโลมันคลิป2
เอาให้ดูขีดสองอีกขีดสอง อ่ะอันนี้บอกไปแล้วนะ
บอกไปแล้วครับ
อันนี้บอกไปยังวะ
ยังเลยครับใบนั้น
มา
ต่อไป Brow Dragon Brow Buster Gan Bro เป็นมัง
นี่มันแมวนี่วะ
<laughs> เป็น Impact Monster หรือ Monster ไม่ตายนะ คอคอสวางการนี้ทับ monster มังกรสุริยันหรือกองทัพจักรพรรดิสายฟ้าบนสนามเรา1ใบและจ่าย2 gauge เมื่อการนี้โจมตีจะโจมตีใส่พลังชีวิตคู่แข่งและ monster ทุกใบบนสนามคู่แข่งแทน เคาน์เตอร์หากเรามีพลังชีวิต5หน่วยหรือต่ำกว่าเราสามารถจ่าย2 gauge เพื่อ stand การนี้ถ้าเกิดว่า เรามีพลังชีวิตต่ำกว่า5กว่าเราสามารถจ่าย2 gauge stand กี่ทีก็ได้ แล้วก็มีความสามารถ soulguard
ตัวนี้บอกไปยัง
บอกไปแล้วใบนั้นตัวเก่งเลยชุดนี้
นี่โคตรเก่งนะตัวเนี้ยแต่ว่าเราบอกไปแล้วเป็นการ์ด9ใบทั้งหมด
ครับ
บอกไปคลิปที่แล้วไปดูเอานะ
ครับผม
ทำกราฟิกไว้ด้วย ต่อไป
ต่อไป Buddy X Cross รายการนี้ได้เมื่อในช่อง drop ของเรามี monster ที่มีคำว่า Bal Dragon และดำในชื่อการ์ดเท่านั้นเคาน์เตอร์ ครั้งต่อไปใน turn นี้ที่พลังชีวิตของเราได้รับความเสียหายเราจะไม่ได้รับความเสียหายนั้นจากนั้นบนสนามเรา มี monster ที่ข้อบัตในชื่อการ์ดเราจะจั่วการ์ด1ใบ ก็เป็นการ์ดป้องกัน
ป้องกันเติม max
ต่อไป Future Force DX ใบนี้มิสเตอร์ต้าบอกว่ามันเป็นใบขายฝัน
ไขฟันนะเกิดยากใช่ไหม
<laughs> มันเรียกยากมันใช้ยากหากมีพลังชีวิต4หน่วยหรือต่ำกว่าและเรามี
ว่ามา
monster ที่มีคำว่าดำ เบลดากอนและบัตในชื่อการ์ดบนสนามหรือในช่อง drop การ์ดทุกใบบนสนามเราไม่สามารถถูกทำลายได้ด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งไม่ถูกนำกลับขึ้นมือด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งและความสามารถนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกได้ด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่ง หาก buddy monster ของเราอยู่ในสนาม gauge ที่ระบุไว้ใน cast cost ของการ์ดไม้ตายและ call cost ของ monster ไม้ตายจะลดลง2 gauge มี double attack และก็ penetrate ก็คือมันใบขายฝันถ้าเกิดแปะได้ก็แทบจะชนะเลย แต่ว่าแปะยาก
แต่ว่ามันโอกาสยากเหมือนกันนะหลายอย่างเหลือเกินอ่ะ
ยาก ต่อไปมิสเตอร์ต้าก็บอกว่าเป็นใบขายฝันใบที่2
ขายอีกแล้ว
ขายฝัน ดาบส่วนไอเนี้ยเรียกยากกว่าใบเมื่อกี้ แล้วแต่เก่งกว่า
ว่ามา
ดาบส่วนอนาคตแจ็คไนท์แกรนเทส การนี้ถือเป็นแจ็คไนท์โกริเตอร์ด้วย แล้วก็มีการปลดปล่อย เรามีพลังชีวิต 5 หน่วยหรือต่ำกว่า และสวมใส่แจ็คไนท์โกริเตอร์หรือไอเทมของ Star Dragon World ที่มีคำว่า Dragon Force ในชื่อการ์ด การ์ดนั้นบนสนามไม่การนี้บนสนามไม่สามารถถูกทำลายได้ และไม่สามารถนำกลับขึ้นมือได้ และความสามารถนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกได้ ความเสียหายที่พลังชีวิตเราได้รับจะลดลง 2 หน่วย มี Penetrate แล้วก็ Quadruple Attack ก็คือตี4ที
อีกทีนี่อะไรนะควาแล้วนะ
Quadruple Attack
สำเนียงไม่ได้เดี๋ยวเจอ Google กูเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจอ Google
<laughs> แล้วก็พลังโจมตี 12,000 พลังป้องกัน 12,000 คือใบเนี้ยมิสเตอร์ต้าบอกว่าเรียกยากมาก แต่ถ้าเรียกได้เนี่ยคือพระเจ้า
อ่ะนี่บอกไปแล้วใช่ไหมคลิปที่แล้วเหมือนเดิม
ใบบอกไปแล้วครับ
นี่1 ใน 9ใบที่ว่าเก่งมากพี่คัดออกไปก่อนแล้วว่าเก่งมากดู skill นะครับแต่จะไม่อ่านให้ฟัง ใบต่อไป
ก็พูดไปแล้ว
พูดไปแล้วเราจะไม่อ่านให้ฟังครับให้ดู skill อย่างเดียว ไปดูนะคลิปก่อนหน้านี้ไปดูที่ channel พี่แล้วก็ย้อนไปดูสักคลิป2คลิปเนี่ย x2 bt-1 bt01-1 นะ ต่อไปใบรองสุดท้าย
Jackknife Statue รายการนี้ได้เมื่อประสามเรามีคำว่า Jackknife ในชื่อการ์ดเท่านั้น cast cost จ่ายพลังชีวิต1หน่วย เลือกใช้ความสามารถ1อย่างจากด้านล่างนี้นำการ์ดบริสุทธิ์จากกองการ์ดเรา2ใบเข้าสู่ช่อง gauge และจั่วการ์ด1ใบ หรือนำไอเทมไม่เกิน1ใบจากกองการ์ดเราขึ้นมือและสับกองการ์ดเรา
ใบสุดท้าย
ต่อไปบริษัทก็อ่านไปแล้วในคลิปก่อน
นี่เก่งมากนะครับ
เก่ง
เก่งใช้ได้เลย
เป็น 3 World Star Dragon World Darkness Dragon World แล้วก็เป็น
ดู skill นะครับเราอ่านไปแล้วนะ
Dragon World
เรามีกราฟิกด้วยแน่แล้วก็จบกันไป สำหรับ X2 ย้ำนะครับนี่เป็นภาคใหม่นะครับเป็นภาค X2 นะครับ เป็นชุดแรกครับ BT 01-1 และ BT 01-2 เดี๋ยวต่อไปจะเป็นคลิปนี้ เดี๋ยวต่อไปเลยเดี๋ยวสักพัก ก็ลงต่อกันแหละ ปุ๊บนี่ อันนี้ เอาไปเสริม world อะไรมั่งเนี่ย
ตอนนี้ก็จะมีเสริมกองทัพจักรพรรดิสายฟ้า ดราก้อน สายมังกรสุริยัน สายห้าเขา สาย คือมันจะมีสายมังกรสุริยัน มังกรห้าเขา แล้วก็จะเป็น Star Dragon World สายอาโทรากับสายนี่อาโทรากับแจ็คไนท์ แล้วก็จะมีสายมีฮีโร่เวิร์ของทั้ง Dark Hero แล้วก็สาย Brave Machine แล้วก็จะมีเป็น dual card ของ Purgatory Knight หรืออัศวินยานชำระ
หมดยัง
ก็มีสมองมีแบบย่อยๆด้วยก็จะมีแบบพวกเสริม 72 เสาหลักของ Magic World สมองกลของ Hero World ก็จะประมาณนี้
ประมาณนี้นะอันนี้นะชุดนี้เลยครับ
ครับ
ย้ำนะครับนี่เป็นภาค X นะครับ X2 นะ X2 BT01-1 ก็สินค้าก็อยู่ใต้ลิงก์นี้นะครับ กดสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ไปดูที่ทั้ง Shopee ทั้ง Lazada และก็เพจพี่ เอาละครับ คลิปนี้ก็ลากันด้วยตัวนี้เลยครับ บ๊ายบาย